อะไรยังไงฐิสาโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดกัน นภัทรค่ะ แกมันมีเรื่องอะไรให้จิ้นไปมากกว่านี้อีกไหม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำเอาต่อมฟินหนักมากค่ะ กับภาพที่นางเอกหน้าหวานฐิสาวริฐิสาไปร่วมปาร์ตี้ขึ้นคอนโดใหม่ของอดีตหวานใจอย่างกัน นภัทรจนแฟนคลับส่งเสียงเชียร์ให้ return รักกันอย่างสนั่นโซเชียล ล่าสุดร้อนๆค่ะ ในวันเกิดของหนุ่มกัน แก๊งเพื่อนก็รวมตัวกันไปทำเซอร์ไพรส์ด้วยช็อตที่ทำเอาทุกคนต้องกรี๊ดสลบนั่นก็คือ ตอนที่สาวฐิสานั้นถือเค้กมาให้กับหนุ่มกันเป่าเทียนด้วย แค่เห็นภาพก็คือเขินตัวบิดไปแล้วนะเดี๋ยวความน่ารักมันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะเพื่อนในแก๊งยังอดแซวไม่ได้ว่า ในเมื่อมีเค้กตั้งหลายก้อน ทำไมหนุ่มกันถึงเลือกแค่เค้กก้อนที่ฐิสาเป็นคนถือมาให้ล่ะ แหมก็ของมันแน่อยู่แล้วปะคะ คนพิเศษให้ทั้งที เจอช็อตหวานๆแบบนี้เข้าไปกองเชียร์เรือกันฐิสาจะไปไหนรอด พายกันต่อสุดแรงเกิดไปเลยสิคะ ถึงสถานะตอนนี้จะยังเป็นแค่เพื่อนที่น่ารักต่อกัน แต่โมเมนต์ฟินๆมาถี่ขณะนี้ สถานีต่อไปอาจจะมีลุ้นกันก็ได้ใครจะไปรู้ค่ะ